สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า สายการบินแอร์เอเชีย
สวัสดีค่ะ เพนฮันเตอร์ออมรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะออมก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปพบกับเจ้าตัวร้ายในนิทานก่อนนอนนะคะ นั่นก็คือเจ้าหมาจิ้งจอกนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกเนี่ยมันทั้งขี้โกงชั่วร้าย แล้วก็เจ้าเล่ห์สารพัดเลยนะคะ เอ๊ะ แต่ว่ามีคนนำมันมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักค่ะ อย่างนี้คนเลี้ยงไม่ปวดหัวตายเหรอคะ อย่างเงี้ยเราต้องไปตามสืบกันให้ละเอียดแล้วล่ะค่ะ ตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าร้านกาแฟ Little Zoo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ากันว่าร้านกาแฟ Little Zoo นะคะ มีเจ้าสุนัขจิ้งจอกค่ะ เอ๊ะ จะมีจริงๆหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ ต้องตามเข้าไปดูกันแล้วล่ะค่ะ ตามมาเลยค่ะ อ้าวพี่เบียร์สวัสดีค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือพี่เบียร์เจ้าของร้าน Little Zoo นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออพูดถึงเนี่ยในร้านเนี่ยมีสัตว์เยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วพระเอกของเราอยู่ที่ไหนอะคะพี่เบียร์
นี่เลยค่ะห้องนี้เลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ
โอเคค่ะ
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยและสัมภาษณ์แขกรับเชิญ ถึงเรื่องราวของเจ้า Fennec Fox กันนั้น วันนี้ PetSociety มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ เจ็ด สายพันธุ์สุนัขจิ้งจอก ที่ว่ากันว่าเป็นสายพันธุ์ที่สวยงามและน่ารักที่สุดในโลก มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ จะมีพันธุ์ไหนบ้างและหน้าตาจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากสายพันธุ์แรกที่ว่ากันว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกที่แสนจะน่ารักน่าชังที่สุดในโลก นั่นก็คือ Red Fox หรือว่าจิ้งจอกแดงนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้า Red Fox นั้นมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับหมาทั่วไป แต่มีขนาดเล็กกว่า ขนตามลำตัวมีสีเทาแดง หรือสีน้ำตาลแดง บางตัวอาจมีสีน้ำตาลส้ม สีขนบริเวณปลายหูและขามีสีดำ สีขนอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศ นั่นก็คือ สีขนจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดงในช่วงที่มีความชื้นสูง พบทั้งในทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง ปากีสถาน ภาคเหนือของอินเดีย เนปาล ภูฏาน ภาคเหนือของพม่า จีน ภาคเหนือของลาวและเวียดนาม หมาจิ้งจอกแดงสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้เป็นอย่างดี ทำให้อาศัยอยู่ในภูมิประเทศที่หลากหลายได้ นอกจากนี้จากการศึกษานานกว่า สี่สิบ ปีของนักวิจัยพบว่าหมาจิ้งจอกแดงสามารถส่งเสียงร้องได้หลากหลายมากถึง สี่สิบ เสียง สำหรับการสื่อสารกันเอง การหาคู่ หรือการสื่อสารกันเฉพาะในฝูงหรือครอบครัว หมาจิ้งจอกแดงนับเป็นหมาจิ้งจอกชนิดที่มีการกระจายพันธุ์อย่างกว้างขวางที่สุด และนับเป็นต้นแบบของหมาจิ้งจอกทั้งหมด ดังนั้นจึงปรากฏในวัฒนธรรมและความเชื่อของชนชาติต่างๆมาแต่โบราณ โดยชาวตะวันตก หมาจิ้งจอกจะเป็นสัญลักษณ์ของความเจ้าเล่ห์ และปรากฏในนิทานพื้นบ้าน และนิทานอีสปหลายเรื่อง สำหรับชาวเอเชียตะวันออกเช่นชาวจีนหรือชาวญี่ปุ่น เชื่อว่าหมาจิ้งจอกแดงสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจเพื่อหลอกลวงมนุษย์ได้ เช่น ปีศาจจิ้งจอก ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางเป็นต้น อันดับต่อมา หมาจิ้งจอกสายพันธุ์มาร์เบิล หมาจิ้งจอกมาร์เบิลนั้นจัดอยู่ในสปีชีส์เดียวกับ Red Fox หรือหมาจิ้งจอกแดง นอกจากนี้สีและลวดลายที่เพื่อนๆเห็นนั้นไม่ได้เกิดมาจากธรรมชาติของพวกมัน แต่เกิดมาจากการที่มนุษย์นั้นทำขึ้น ซึ่งมนุษย์นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับเครื่องแต่งกายหรือขนเฟอร์นั่นเอง อันดับที่สาม Grey Fox หรือหมาจิ้งจอกสีเทา Grey Fox อาศัยอยู่ทางใต้ของอเมริกา ทางตอนเหนือของแคนาดา หรือที่เรารู้จักกันก็คือประเทศเวเนซุเอลาและโคลัมเบีย สิ่งที่โดดเด่นก็คือ สีขนที่มีสีผสมที่สวยงาม หางยาวฟู นอกจากนี้หมาจิ้งจอกสีเทายังสามารถปีนต้นไม้ได้เก่งอีกด้วย อันดับที่สี่ Silver Fox หรือจิ้งจอกสีเงิน Silver Fox มีสิ่งที่โดดเด่นแบบเห็นได้ชัดคือ ขนฟูๆของมันที่สีจะออกไปทางสีเงินเทา บางตัวขนจะมีสีฟ้าเทาที่หาง เมื่อก่อนจิ้งจอกสีเงินถือว่าเป็นสัตว์ที่มีมูลค่ามากตัวหนึ่งอีกด้วย นอกจากนี้มันก็ยังถูกนำไปทำเครื่องนุ่งห่มเครื่องแต่งกาย เช่นในสมัยขุนนางในรัสเซีย ยุโรปตะวันตกและจีน น่าสงสารจังเลยนะคะ ต่อมาอันดับที่ห้า Arctic Fox หรือหมาจิ้งจอกอาร์กติก หมาจิ้งจอกอาร์กติก หมาจิ้งจอกขั้วโลก หรือหมาจิ้งจอกหิมะ เป็นหมาจิ้งจอกขนาดเล็ก อาศัยอยู่ทั่วไปในเขตชายฝั่งมหาสมุทรอาร์กติก ตลอดจนเขตทุนดราที่เต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง มีขนสีขาวเพื่อให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ช่วยให้ล่าเหยื่อได้ง่าย และสามารถพรางตัวจากศัตรูได้ด้วย หมาจิ้งจอกอาร์กติกจัดว่าเป็นสัตว์ที่สามารถปรับสภาพให้ดำรงอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวจัดได้ดีชนิดหนึ่ง มีระบบการปรับอุณหภูมิที่สามารถควบคุมความร้อนในร่างกายได้ สามารถทนอยู่ได้ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำถึงลบห้าสิบองศาเซลเซียสได้ หมาจิ้งจอกอาร์กติกจะมีใบหน้าที่สั้นกว่าหมาจิ้งจอกชนิดอื่น และมีใบหูที่เล็ก ขนของมันฟูหนา เพื่อป้องกันการสูญเสียความร้อน มันจะมีขนอยู่บริเวณอุ้งเท้า เพื่อช่วยให้เดิน และวิ่งบนพื้นน้ำแข็งได้ในช่วงที่หิมะตกหนัก หรือเกิดพายุ หมาจิ้งจอกอาร์กติกจะขุดโพรงลึกลงไปใต้หิมะ และขดตัวนอนโดยใช้หางของมันตวัดมาปิดตัวและหน้าไว้ คล้ายคนห่มผ้าห่ม และเมื่อฤดูหนาวหมดลง หิมะเริ่มละลาย ต้นไม้เริ่มผลิใบอ่อน หมาจิ้งจอกอาร์กติกเองก็มีการเปลี่ยนแปลง ขนสีขาวของมันจะร่วงลง และมีขนสีเทาอมน้ำตาลขึ้นแทน และจะสั้นกว่าขนในฤดูหนาว ทำให้ตัวมันดูเล็กลง และมีขนาดเท่ากับแมวบ้านเท่านั้น ในขั้วโลกเหนือฤดูร้อนนั้นสั้นมาก และเมื่อฤดูหนาวกลับมา หมาจิ้งจอกขั้วโลกก็จะเปลี่ยนสีขนกลับไปเป็นขนสีขาวอีกครั้ง เป็นการบอกให้รู้ว่าการต่อสู้กับความหนาวเย็นกำลังจะเริ่มต้นอีกครั้ง อันดับที่ หก Cross Fox เป็นสุนัขจิ้งจอกที่แตกแขนง แยกออกมาจากสายพันธุ์ Red Fox หรือหมาจิ้งจอกแดง ส่วนใหญ่พบเห็นได้ทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกาค่ะ ส่วนอันดับสุดท้ายนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือเจ้า Fennec Fox พระเอกของเรานั่นเองค่ะ เรื่องราวความน่ารักของมันจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราตามน้องออมไปพบกับมันกันเลยค่ะ
จริงๆพวกนี้มันเป็นสัตว์กลางคืนแต่ว่าเหมือนหมาบ้านนะก็เป็นสัตว์กลางคืนเหมือนกันซึ่งเราปรับเวลาตามได้ว่าแบบเอ๊ะจะให้เขาตื่นเขานอนกี่โมงอะไรเงี้ยก็คือเราปลุกเขาเงี้ยถ้าเราปลุกเขาเล่นกับเขาบ่อยๆเวลากลางวันเขาก็จะ
คนอยากจะเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่เอ่ย?